สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาเจอกับลูกจันอีกแล้วนะคะ ที่ลูกจัน SP Channel วันนี้เราก็จะมาใช้ชีวิตนะคะกับลูกจัน1วันนะคะว่า 1 วันของการกักตัวลูกจันทำอะไรบ้าง ซึ่งแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้ก็จากที่จริงๆเนี่ยตอนเช้ามีเรียนนะคะ ก็คือกลายเป็นว่าแบบ เป็นเหมือนแบบให้ทำการบ้านเฉยๆเนาะก็เลยไม่ต้องตื่นมาเรียนนะคะ <laughs> ก็ดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะคะ เราเพิ่งได้เข้าเที่ยงมา เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่า checklist ของเราวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลย นี่นะคะมื้อเที่ยงของเราวันนี้เขามีเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะมะเขือม่วงเหรอมะเขือม่วง แล้วตรงนี้ก็คืออะไรไม่รู้อะ คือมีกุ้งเหรอ กุ้งหรือปูอัดสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเหมือนผักดองอะไรเงี้ย แล้วก็มีเป็นเหมือนเห็ดหูหนูเฮ้ยอันเนี้ยเคยกินอยู่อะเป็นอาหารจีนที่แบบชอบเลย แล้วก็อันนี้นะคะเราซื้อมาจาก 7-Eleven เมื่อวานนี้ ซึ่งเขาเขียนว่าเป็น Green Milk Tea นะ ก็ไม่เคยลองว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวเรามาลองด้วยกัน Say hi Say hi.
Yeah.
Call me when you have free time. I'm dying. Bye bye. Say bye bye.
See you, bye.
Bye. โอเคทุกคนตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเด็กดื้ออะทุกคน คือทานข้าวไม่หมดอะคือแบบเรารู้สึกเรากินไปแค่แบบ 2-3 คำอะเราก็อิ่มแล้วว่ามันเยอะมากอะค่ะ ก็เลยนั่นแหละ แต่ก็นี่หมดแล้วนะ Green Milk Tea เนี่ยหมดแล้ว ต่อมานะคะเราก็จะมากินช็อกโกแลตที่เราสั่งมาจากเซเว่นเมื่อวานนะ เป็น Kinder Maxi ปะ Maxi หรืออะไรไม่รู้แหละ ปกติไม่ได้กินยี่ห้อนี้นะคะ แต่ที่นี่ไม่ได้มีแบบ ในเซเว่นเขามีไม่กี่แบรนด์แต่ก็รู้สึกแบบ ไม่ค่อยอยากทานข้าว ไม่ค่อยอยากทานอะไรเลย มันไม่หิวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพราะปกติเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบทานอะไรเยอะแยะอยู่แล้วนะคะ แต่ก็อยากขนมหวานมาก เมื่อกี้ระหว่างกินข้าวไปเราก็ตัดต่อวิดีโอไปนะ ตอนนี้ก็กำลัง render วิดีโออยู่ อร่อย เป็นช็อกโกแลต ที่ไส้นม แต่ละมื้อเขาให้เยอะมาก แล้วกินไม่เคยถึงครึ่งเลย โอเค ทิ้งนะแบบนี้ แก้ว แล้วเราก็มามัดปากถุงให้เขาแบบนี้นะทุกคน มาค่ะ ไปทิ้งกัน เปิดออกมาข้างนอกก็จะน่ากลัวน่ากลัวหน่อย อย่างนี้นะทุกคน เราก็ขยะเราเยอะมากเลย หรือว่าเขาไม่ต้องเก็บงง โอเคค่ะ ปิดห้องกันดีกว่า ปิดห้องกันดีกว่า โอเค นี่คือทิชชู่นะคะ เขาก็แบบ โอ้แล้วก็ plastic bag เราหมดแล้ว plastic bag ที่แบบเขาไว้ให้เราแบบทิ้งขยะในแต่ละวันใช่ไหม มันหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องโทรไปขอ โอเค thank you thank you so much เขาเข้าใจปะวะ คือแบบเมื่อวานโทรไปคุยใช่ปะ เออ ไปขอของเนี่ยแหละ แล้วเขาแบบ บอกว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาก็เลยโอนสายไปคนอีกคนนึงก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วก็เหมือนเราพูดเหมือนเขารู้เรื่องอะ แต่สุดท้ายเขาไม่รู้เรื่องอะเราไม่รู้ว่า ในเคสของคนนี้จะรู้เรื่องไหม เดี๋ยวรอดูว่าตอนได้ของมาของตรงกับที่คอไปหรือเปล่าดีกว่า โอเค สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะกำลังจะ ทำการบ้านเนาะแล้วก็มานั่งเช็คอีเมลอยู่ว่าแบบมีอีเมลไหนที่เรายังไม่อ่านไหมของ อีเมลมหาลัยนะคะเขาจะมีรายละเอียดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมาย ซึ่งบางทีแบบเราอาจจะแบบตอนที่เราอยู่ไทยเราทำงานแบบเยอะมากใช่ไหมเราอาจจะแบบเผลอลืมไม่ได้เช็คหรืออะไรเงี้ยก็เลยตอนนี้มานั่งเช็คนะมานั่งเก็บรายละเอียดว่ามีการบ้านอะไรบ้างเพราะรู้สึกว่าการบ้านก็แอบเยอะนะการบ้านมาเยอะแต่ก็คือ วันนี้ไม่เหมือนไม่มีเรียนเพราะว่าแบบเหมือนอาจารย์สั่งการบ้านแทนนะคะก็รู้สึกว่าปริญญาโทก็ชิลอะที่คิดเยอะมันเยอะแบบ ก็เยอะเยอะนะถือว่าสิ่งที่คิดไว้ว่ามันก็น่าจะแบบอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นใช่ปะซึ่งแบบอันจริงก็ชิลชิลกว่าปริญญาตรีอีกความรู้สึกนะ ก็ตามนี้ค่ะทุกคนยังไงก็เดี๋ยวลูกจะไปทำการบ้านแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่ากินชานมไข่มุกดีไหม อยากกินชานมไข่มุกอ่ะ อาจจะสั่งแหละ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันขอทำการบ้านก่อน ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการเขียนตารางสอนใหม่มาแล้วก็คือเพิ่งเช็คเมลเช็คอะไรต่างๆนานาเนาะเราก็เห็นว่าเอ้ยมันมีแบบ วิชาที่เปลี่ยนไปมีอะไรเงี้ยส่วนการบ้านเดี๋ยวทำหลังจากนี้นะคะเพราะว่า เดี๋ยว6 โมงอาหารมื้อเย็นเขาจะมาส่งใช่ไหมก็เลยจะสั่ง Uber Eats อีกแล้ว ก็คือบางทีสิ่งที่เราอยากกินกับสิ่งที่เขามีมันก็ไม่ตรงกันนะเนาะ เนาะ อยู่ดีๆก็หิวทุกคนก็เลยมานั่งหม่ำๆมื้อเช้าที่เราไม่ได้กินนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงกดออดแล้วนะคะแปลว่าอาหารเราจะมาแล้วเดี๋ยวเราไปรับอาหารเลย นี่นะอาหารของเรา โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะถุงอันนี้กันนะคะทั้งหมดนี้ เท่าไหร่อ่ะร้อยกว่าเหรียญเป็นไต้หวันนะ ก็ ไม่ถึง200 บาทไทยทุกคนเมื่อกี้ลองเปิดบัญชีแล้วที่มันโดนหักเงินไปไม่ถึง200เนี่ย ตึ๊ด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 โอ้ยเขาน่ากินมากนะทุกคนเป็นแบบ สิ่งที่ฉันอยากกินมานานๆแล้วเดี๋ยวขอไปหยิบทิชชู่ก่อน เนื่องจากเรากลัวมันจะหกนะคะเราก็ขอทำการปูเสื่อ มาเปิดกัน นี่นะคะหน้าตาของน้องก็จะมีเหมือนแบบเหมือนไข่มุก แล้วก็เหมือนมีถั่วแดง มีเหมือนสาคู แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแป้ง แล้วตรงนี้น่าจะเป็นเผือก เดี๋ยวเราจะมากินกัน ฟินมาก Taro Bubble Beauty ยี่ห้ออะไร อ่านไม่ออก เดี๋ยวดูอีกปีนึงเดี๋ยวจะอ่านให้รู้เรื่อง <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลาแบบ6 โมงเย็นนิดๆนะคะ ก็ทุก6 โมงเย็นเราจะต้องวัดอุณหภูมิเราเนาะกับ เหมือนแบบค่าออกซิเจนในเลือดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งให้เขา ทุกคนต้องทำนะเนี่ย คือ ทุกคนต้องทำอะไรตามนี้หมดเลย แล้วก็รอมาลองติ๊ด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  ไหน อุณหภูมิ 35.7 นะทุกคน เห็นไหม 35.7 ก็ถือว่าปกติ ตอนนี้รอนิ้ววัดอยู่ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปล้างเครื่องสำอางกัน แล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว อาบน้ำเสร็จทำอะไรต่อเดี๋ยวไปดูกันนะคะ วันนี้ก็ เหมือนทำหลายอย่างนะ แต่จริงๆก็ไม่ทำหลายอย่างเลย <laughs> งงมาก โอเค เดี๋ยวไปล้างหน้าอาบน้ำกันนะ จุ๊บๆ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไมใส่อันนี้คลุมนะ เพราะว่าชุดนอนคือแบบที่ก็คือชุดนอนนะเนาะทุกคนก็เลยแบบขอใส่เสื้อคลุมนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ จะได้ ทำให้ทุกคนนอนหลับได้ไม่งั้นอาจจะหลอดนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน ก็ทำการบ้านได้บางส่วนนะคะแล้วก็ยังมีบางส่วนที่เหลืออยู่ เพราะว่ามันมีการบ้านวิชาหนึ่งที่อาจารย์ต้องให้ดูหนัง3เรื่องอะ แล้วเรื่องนึงก็เป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ต้องดูหนัง3ชั่วโมงอะเนาะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวอันนั้นค่อยดูพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ ลูกจันมีเรียนตอน บ่ายโมง50 ถึง 4:40 เลยเป็นคาบบ่ายเลยอย่างเงี้ย ก็จะตื่นเช้ามาทำการบ้านไอ้ที่ดูหนังก่อน ก็คือดูหนังแต่เช้าเลยจ้า โอเค ก็ตอนนี้เริ่มรู้สึกง่วงแล้วนะคะ เราก็หิวด้วย แล้วก็กลัวของจะ คือกลัวข้าวเสียด้วยแหละก็เสียดายเนาะ ก็เลยกะว่าจะมากินกลับนะคะ แล้วก็เหลือข้าวไว้ เดี๋ยวไปหยิบอุปกรณ์กินข้าวก่อน วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ แต่ เราจะผัดเป็นวันพรุ่งนี้ แล้วก็เราก็จะไม่ผัดแล้ว เราจะพอที่วันพรุ่งนี้แล้วก็พอแล้วจริงๆนะคะ เราจะออกกำลังกายพรุ่งนี้จริงๆ ขอไฟหน่อย หน้ามืด ในนี้มีไข่ต้ม มีแครอท มีมันบด มีบรอกโคลี แล้วก็มีเหมือนแบบ น่าจะเป็นไม่ไก่ก็หมูอะทุกคน ก็คือเราจะเลือกกินแต่กับนะคะ เราไม่กินข้าว ก็จะได้ไม่อ้วน อันนี้อะไรเนี่ย ไก่ค่ะ น่าจะเป็นข้าวแกงกะหรี่ไก่ ง่วงแล้ว ทุกคนอย่างที่บอกว่าเรากินแต่กับนะคะข้าวเราไม่กินเลย พอแล้วแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราไปหาน้ำกินดีกว่า ชดาเมื่อกี้เอาข้าวไปทิ้งแล้วนะทุกคน แล้วก็นี่ไปหยิบน้ำมาที่ซื้อจากเซเว่นนะคะ เป็นใบห่าวอูหลง tea drink ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เป็นชาอูหลงแหละ สดชื่นมาก ทุกคนคือหน้าไม่ไหวแล้วง่วงมากนะคะรีบแปรงฟันกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะล้างหน้าทาครีมเสร็จแล้วเหลือเขียน to do list แล้วก็จะไปสวดมนต์แล้วก็นอนแล้ว เดี๋ยวเราไปเขียน to do list กันดีกว่า ชดา 2 เดือน 3 2022 โอเค วันนี้ทำได้เกือบครบ เรียบร้อยค่ะ list to do list ของเราเนาะของวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะมาสวดมนต์กันนะทุกคน คือแบบไฟเสยหน้าแบบน่ากลัวมาก แต่ก็จะดีกว่าไม่มีไฟเลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ one day กับลูกจันแบบจริงๆเลยนะคะ อยู่กันยันนอนเลยทีเดียวนะทุกคน ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลูกจันนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกจันด้วยนะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นยังไง ใครอยากจะได้คอนเทนต์แบบไหน อยากดูคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลูกจันขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ ตอนนี้ง่วงมากๆเลยค่ะทุกคนฝันดีค่ะ จุ๊บๆ